ทางหน้าเขาขุดเอาหน่อไม้ไปแกงจักหน่อย แล้วเฮาไปกินข้าวแล้วเฮาจั่งออกมา
เอาใบพันไป เขายังอยู่ เขารออยู่ เขาได้บ่
มาฮอดป่าแล้วจ้าพี่น้อง มาหาหน่อไม้ มีเสียมจักอันน่ะ เฮาเป็นคนถือก็ได้มะ
เฮาบ่แยกจากไผเด้อ เฮาเด้อ เฮาสิไปนำ
ไปนำกันเด้อ ย่าน
บ่เคยนะ บ่เคยมาหา
กูไปนำมึงเฮ้ย กูหาเก็บเห็ดปวกเด้อ สแกน กูเห็นหน่อไม้แล้วเฮ้ย นี่ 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 เอามาสับ โอ๊ย มันคือน้อยแท้
อย่าเอานะ อันน้อย
ๆ เอาละ
มาฮอดป่าทั้งที หน่อไม้หลายนะจ๊ะเนาะ
อุ้ย เฮาได้สองอันแล้วนี่ เห็นบ่นี่ นี่ให้เอาหน่ออ่อนๆ นั่น มา กูถือกะต่าให้
กูว่าอันสับหน่อไม้แล้วให้ไอ้นิวไปแกงถ้าแล้วจั่งให้พี่เด่นขึ้นเอา พอลงไปลุ่มมันบ่มีหน่อไม้ ถ้าเฮาลงไปเดี๋ยวเขามาเอาแล้วก็เบิด
เนาะ
สับไปแต่อันนั้น เอาเฮ้ย
เอานี่ถุงเอ้ย
ไปก่อนละนะ อีนั่นน่ะตะปูตกปีกอยู่นี่นะ บอกแล้วให้แวะซื้อเสียมบ่แวะ
เอามือหักเอา ป๊าด เอาหน่อน้อยใส่กะต่า เอาไปแกง
ไปย่างมานี่
อุ้ย ยุงคืออะไรค่ะ
พอมาจากได้เสียมดิ เอาบ่มีดนี่
เอามาให้เฮา
เอาหน่อดินให้มาแกง
มันบ่คือเสียมเนาะ สับจวดเลยเนาะ อุ้ย ยุงขบหน้าผาก อ๋อ
ย่างมานำกันคักแน่
สำบายดีจ้ะพี่น้อง มาพ้อกับบุ๋มอีกแล้วค่ะ บ่ได้ลงคลิปโดนแหละ ลืมกันแล้วบ่น้อ มื้อนี้บุ๋มสิพาพี่น้องมาหาหน่อไม้โจดเนาะจ้ะ หน่อไม้โจด หน่อไม้ไร่ไปแกง เสียมวะ โอ้ย เอา เฮงหาเฮง มีแต่หน่อใหญ่ๆ แบบ ป๊าด ได้บ่บัดนี้ ถอยก่อนนะ โอ้ย อีสังก็คือน้ำตกอีหยังก็มึง
น้ำตก น้ำตก
แก่งโพบ่
แก่งโพ นี่แหละกูโพด
มาหาอยู่แถวน้ำตกแก่งโพจ้ะพี่น้อง หน่อไม้ได้หลายหลาย ยุงก็หลายพร้อม เทิงเมื่อยเทิงหิวข้าวนำ
สู้เขาปลา สู้เขา
ป๊าด สะออนเด้ กดจั่วโดดเนาะ
เสียมไปแต่พอดีครับ เสียมไป
มีฮอดดอกกระเจียวนำ ดอกกระเจียวงามๆ แหม เฮ้ย ฮะ ป๊าด อันดอกอีหยังนี่ ดอก เฮ้ย สวย ดอกกระเจียว
บ่แม่นติ
บ่แม่นดอกกระเจียวบ่ งามเนาะ
มันมีสีแดงอยู่ว่าดอกกระเจียว
กระเจียว กินได้เลยเนาะ นี่นะ ฮะ ที่สวย โอ้ โอ้ โอ้ย <laughs> พี่อยู่พี้ได้หลายไหม แป๊บนึงนะ หยิบก่อน โอ้ย เอาเสียมมาสับพี้แน่ได้บ่ ป๊า มาพี้ หน่อไม้เยอะมากเลย
มีแต่หน่อใหญ่
มาดิ
โอ้ย มดกัดเฮา
ป๊าด มีแต่หน่อใหญ่ๆ เลยนี่
ยำฮัก
ขึ้นมา โอ้ย
โอ้ย ก่อนเจ็บ เจ็บ มันก็ต่อไป มด โอ้ เอาดูมดอันนี้นะ เจ็บ เจ็บ มันอยู่นำหน่อนะ
ขุด ขุด
นั่นเอา
โอ้ หลายอันอยู่
ไหนวะ นี่นั่นน่ะ เออ ไปละ เออ
หมาอีหยังหล่น ยุงเยอะจัง
ยุงหลายเนาะ
ยุงหลายโพด ป๊าด
เดี๋ยวจะตายไหม
ตัวนี้หน่อใหญ่ๆ เนาะ เอาเสียมมาขุดหน่อย ป๊าด คือสิอ่อนคักแท้ข้างใน ป๊าด ป๊าด สะออนเด้ กดจวกโดดเนาะ
เสียมไปแต่พอดีครับ เสียมไปเลย
มันแก่แล้ว
สับออก สับออก สับเอาบองมัน
เพิ่นไปเฮ็ดหน่อใหญ่เลย ได้หน่อ
หน่อไม้หลายๆ จ้ะพี่น้อง หาไปแกง ทั้งแกงทั้งต้ม
เดี๋ยวมื้อแลงบ่ทอนจะเอาไปอันฝาก
พุ้นหน่อไม้ข่อย
ตอนเลยซันมึงจะเอาไปฝากซะ กูสิไปบอกซะ
ฮ้อน ทั้งฮ้อนทั้งเมื่อย หิวข้าวพร้อม
แฮงซับแฮงหลาย
แฮงซับแฮงหลาย ไปไป เอาใส่
กูสิถือก็ได้
ต้องถือเองบ่ โอเค
เผื่อกูจอย
เผื่อมึงจอยวะ เฮ้ย ม่วนๆ พี่น้อง มาหาหน่อไม้ มังกรหน่อไม้ข้างหลัง ทั้งม่วนทั้งเมื่อย แต่ก็อยากมา
น่าจะหนีตายไปทั่วน้ำสุดแล้วเด้อ
ยุงหลายพร้อม
ยามใดก็ใช้ตะปูติ
ไปหากินข้าวแล้วจะสิมาหาใหม่แล้วก็เมือเนาะจ้ะ
ยังสิหาอีกอยู่เลยนี่
ไปเซาเมื่อยก่อน
คันได้เสียมคนละดวงนี่ได้หลายเลยเนาะ ให้เสียมดวงเดียวเออ
ไป
ขึ้นข้างหลังนี่แหละ
ทั้งรถเลยเฮาเฮ็ด ได้ไหม ได้ไหม ไม่บ่ ไม่บ่
มันเป็นสบายดีกับหมดเลยบ่ เด็กเรามีท่าอยู่บ่ เรามาทำ
ฮ้อนบ่คัก ถ้าอยู่ไกลนี่มาคู่มื้อเลยเด้เนี่ย
เนาะ เราหาท่าเอา
บ่ เก่งแท้วะ ใช่ มาถึงแล้ว ตอนนั้นเฮามานั่งกินอยู่นี่แหละ ดีมากเลย แม่มาเล่นน้ำตกจ้ะ ฮะ เออ เฮ้ย เฮาคือบ่เอาเสื้อมาเปลี่ยนเล่นน้ำ เฮ้ย น่ารัก มากิน ไปหาหน่อไม้มาแล้วก็พากันมากินข้าวจ้ะพี่น้อง